ต่อไปคุณผู้ชมคะชวนคุณผู้ชมไปหาอะไรสวยๆงามๆกันดีกว่านะคะอันนี้สวยด้วยมงคลด้วยโชคด้วยนะเป็นความเชื่อของคนไทยด้านตัวเลขเกี่ยวกับทะเบียนเลขรถสวยนั่นเองนะคะขนส่งเขาประกาศเชิญชวนแล้วนะคะเราจะมีการประมูลเลขทะเบียนสวยในเดือนสิงหาคมจะเป็นอย่างไรติดตามข่าวนี้พร้อมกันค่ะทางด้านของท่านขนส่งจังหวัดพิษณุโลกนะคะก็ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจค่ะนำโดยหัวหน้าแผนกฝ่ายทะเบียนรถนะคะออกประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกและผู้ที่สนใจร่วมลงทะเบียนหมายเลขรถทะเบียนสวยนะคะหมวดนี้หมวดอย.ก้าวหน้าร่ำรวยอำนวยโชคนะคะและในครั้งนี้ค่ะก็ได้เชิญทางด้านของผู้บริหารจากแบรนด์น้ำหอมมาฟินนะคะมาร่วมประมูลแผ่นป้ายทะเบียนสวยหมวดอย.ด้วยนะคะก็ในครั้งนี้นะคะมีจำนวนสามร้อยหนึ่งหมายเลขซึ่งเป็นป้ายทะเบียนเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะมีพระอาจารย์ขวัญค่ะเป็นพระอาจารย์ชื่อดังนะคะด้าน ลงอักขระของจังหวัดพิษณุโลก
ค่ะ อืม
ก็มีการทำพิธีปลุกเสกร่วมกับเกจิอาจารย์ดังของจังหวัดพิษณุโลกที่ผ่านมานะคะผู้บริหารจากแบรนด์น้ำหอมมาดามฟินค่ะก็ได้กล่าวว่าตัวเองมีความเชื่อด้านตัวเลขอยู่แล้วนะคะที่ผ่านมาคุณผู้ชมข้อนี้หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะหยิบยกประเด็นนี้ไปศึกษาได้คุณทรายเนี่ยผู้บริหารแบรนด์น้ำหอมดังกล่าวนะคะก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย ตัวเองไม่เคยรู้เลยว่ามีการประมูลแบบนี้ตัวเองเนี่ยก็ไปซื้อต่อจากคนที่เขาประมูลมานะคะ
ค่ะ
พอรู้ว่าเขามีการประมูลเลขทะเบียนรถสวยและที่สำคัญคือเงินจากการประมูลนะคะคุณผู้ชมเขานำไปใช้ในโครงการรณรงค์เพื่อลดอุบัติเหตุทางท้องถนนในการซื้ออุปกรณ์อำนวยความสะดวกด้านจราจรรถวีลแชร์และอุปกรณ์ช่วยเหลือเหยื่อทางอุบัติเหตุทางท้องถนนต่างๆนับว่าเป็นเรื่องดีนะคะในการทำโครงการนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์กับคนในสังคมค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ในฐานะที่คุณทรายเองเป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่นะคะ เขาก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ให้ชาวจังหวัดพิษณุโลก แล้วก็ประชาชนทั่วประเทศเนี่ยมองหาป้ายทะเบียนรถยนต์เลขมงคล เพื่อที่จะหนุนนำความเจริญก้าวหน้าในการทำธุรกิจ แล้วก็เพื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจค่ะ สร้างขวัญกำลังใจในการทำธุรกิจเลี้ยงชีพ รวมไปถึงการทำบุญเพื่อช่วยเหลือสังคม แล้วก็ขอให้เข้าร่วมประมูลนะคะ เลขแผ่นป้ายทะเบียนสวยนะคะ หมวดนี้เป็นหมวดกอไก่ออ่างค่ะ กอไก่หมายถึงก้าวหน้าร่ำรวย ออ่างก็อำนวยโชคลาภนะคะ จำนวนอย่างที่คุณสิรินาถบอกไปก็คือ สามร้อยเอ็ด หมายเลขนะคะ ทางระบบออนไลน์ สามารถเข้าไปดูก่อนได้นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทะเบียนรถ ดอท คอม ม ดอท คอม นั่นเองนะคะ ซึ่งจะเปิดปิดประมูลในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเข้าไปดูได้
ใช่ค่ะ
ก่อนที่จะปิดในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม หรือว่าใครที่อยากจะเดินทางไปด้วยตัวเองนะคะ ก็สามารถไปได้ที่โรงแรมเดอะปาร์ค
ค่ะ
ถนนบรมไตรโลกนาถ อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะ ไปกันได้คุณผู้ชมคะ หมวดนี้คนต้องสนใจเยอะแน่ๆนะคะ แล้วก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เงินที่ได้จากการประมูลค่ะ จะนำไปใช้ภายใต้โครงการนะคะ ในการลดอุบัติเหตุทางท้องถนน
อืม
บางคนก็เชื่อนะคุณ
ค่ะ
เราทำบุญแบบนี้เราจะได้ไม่ประสบพบเจอกับอุบัติเหตุอืม
ไม่ประสบอุบัติเหตุใช่แล้วค่ะ ก็คืออีกอย่างหนึ่งคือการทำบุญกับเลขทะเบียนรถสวย นอกจากเราเองเนี่ยอิ่มใจนะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นความเชื่อไง มงคลเลขเสริมดวงขับรถไปทางไหนก็จะได้แบบมีแต่โชคลาภมีแต่เงินทองอย่างนี้แล้วค่ะ
ค่ะ อือฮึ
นอกเหนือจากนี้ก็คือเราเสียทรัพย์ให้กับการประมูลแผ่นทะเบียนไปแล้วเราจะไม่เสียทรัพย์กับอุบัติเหตุอีกแล้ว
ใช่ค่ะ ถูกต้องนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดพิษณุโลกค่ะ